Morning
จ้า
สวยไหม
โอเคเลยนะวัสดุได้อยู่
หนูหมายถึงหนูว่าสวยไหม
หึ อ๋อสวย
ลูกรออยู่ข้างล่างไปเร็วๆ
โอเคไป
อุ้ยลืมกระเป๋า รอด้วยรอด้วย Good morning
Morning โอ้โหกินอะไรเยอะแยะเนี่ย
ลูกใครทำให้กินเนี่ยคะ
โอ้ยยายทำให้กินเหรออร่อยไหมลูก พอไหมลูก อยากกินอีกไหมลูก
แต่ว่ายายไม่อยู่แล้วแทนกันมีกับดาทำให้แทนได้ไหมคะ
อ้าวเหมือนจะต้องมี challenge แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
สงสัยเขาไม่เชื่อใจฝีมือเรา
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมิมิกับดาดาจะไปตลาดแล้วไปซื้อวัตถุดิบมาทำสปาเกตตี้ให้เด็กๆกินแล้วให้เด็กๆวัดเลยว่าฝีมือยายๆกับฝีมือดาดาใครจะแจ๋วกว่ากันโอเคไหม โอเค เฮ้ยพี่
อะไร
กล้วยทอดหน่อยได้ไหมกล้วยทอดมันทอดเนี่ย
ยังไม่ถึงไหนเลยนะเนี่ยจะกินอีกแล้วเหรอ
เอากล้วยทอด20 บาทครับนี่ครับขอบคุณครับ กรอบมาก
ไปนู่นไปตลาดนู่นไป
ฮะ เว้ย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 นมครกนมครก
นี่ร้านแรกก็ซื้อ
นี่ครับของ
ร้านที่สองก็ซื้อ
กล่องหนึ่งครับเนี่ยร้านเนี้ย ดี น่องเล็ก6 ชิ้นครับ
อะไรอีกอะ
ฮะแป๊บหนึ่ง
เอาใหญ่ตั้งใจตั้งเร็วๆ
พริกติดกองก็ไม่มาครับตายแล้วตายแล้วตายแล้วพริกติดกองครับ
เดี๋ยวก่อนนะสรุปว่าตอนนี้ที่เราต้องซื้อคือไส้กรอกแฮมแล้วก็เส้นแล้วก็ซอสใช่ไหม รัชนนท์
ใช่
อะไรใช่
นี่ต้องซื้อเส้นซื้ออะไรไงรู้แล้ว เฮ้ยบีเดี๋ยวมีร้านนู้นด้วยบี
เดี๋ยวเอาไส้กรอกชีสไก่นะจ๊ะแพ็คหนึ่งจ้าอ่ะเอามีก็เอาจ้าลูกน่าจะชอบแล้วก็เธอ
นี่ นะ
เอาอะไรอีกนะ
เนี่ยเอาเท่านี้ก่อนลองกินดูอร่อยมาก
อร่อย
บอกแล้ว
จังอยู่ไหนแล้วจัง
เฮ้ยเอาถือ
เฮ้ยอร่อยอะเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยวไปซื้อเส้นปะ
อร่อยอะอร่อยนะพี่
เอาหมูบดครับผมเอา5 ขีดครับไม่คิดจะซื้อของอะไรแล้วเหรอเนี่ยเราอะ
ก็เราซื้อแล้วไง
โอ้ยกินไม่หยุดเลยนะเขาให้มาซื้อของให้ลูกเขามานั่งกินอะไรเยอะแยะเนี่ย ขอบคุณครับ
อ้าวทางนี้เหรอ
เด็กๆนี่นะดาดากับมิมีเนี่ยไปซื้อของที่เด็กๆชอบทั้งนั้นเลยที่ตลาดเข้าใจไหมดูสิ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าฝีมือมีกับฝีมือดาและยายใครจะอร่อยกว่ากัน
ดีไหม
ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวทำอาหารต่อ หอม
อย่าเพิ่งกินยังไม่เสร็จเลย
หอมไหม
กินนะมามี
อย่าเพิ่ง อะไรอ่ะไหวใช่ไหมนะ
มันเหมือนมีเสลดอ่ะ
ไหวปะเนี่ย
เหมือนมีเสลดอะลูกโอ้
ฝีมือมีกันนะเสร็จแล้วดมสิหอมไหม
หอม ได้งั้นเดี๋ยว เด็กๆเนี่ยเดี๋ยวชิม เดี๋ยวเด็กๆชิมเลยนะลูก
เดี๋ยว
อะไรลูกโอ้อันนี้ก็หัวเราะไม่คิดจะช่วย
เขาแอบกินน่ะ
อันนี้ก็หิวแหละอันนี้หิว อร่อยไหมลูก
มันมีว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะอร่อยอยู่แต่ด้าไม่น่าไหวละ กินของทอดที่ตลาดเยอะใช่ไหมไหนจะกล้วยทอดไก่ทอดโอ้ยของทอดเต็มไปหมดเลยอะ
ใช่แต่หนู <coughs> ก็เป็นก็กินเหมือนกันนะทำไมไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
โอ้แน่นอนค่ะเขากลับมาบ้านปุ๊บเขาก็ต้องกิน naclong เลยทันที เม็ดฟูละลายเสมหะเหมาะสำหรับคนที่มีอาการไอจากการกินของทอดของมันเยอะๆ กินเพียง1ครั้งต่อวันเท่านั้น ที่สำคัญพกติดกระเป๋าไว้ได้เลย เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็พกหน้ากากพกเจลแอลกอฮอล์หนูยังพก naclong อีกด้วย สะดวกสบายเหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบในปัจจุบันมากๆนะจ๊ะ
อ้าวแล้วทำไมไม่ <coughs> เอามาให้บ้างล่ะ
ก็ไม่ถามมาไม่ถามจะบอกทำไมอ่ะ เดี๋ยวหนูจะไปหยิบให้ในกระเป๋า
ไปเอา
naclong เนี่ยนะ
เอา
ช่วยละลายเสมหะหน่อยเถอะ
เจอจริงอ่ะโอเค
นะ ไป
อร่อยนะลูก
อ่ะนะ นี่ผสมให้เรียบร้อยแล้วจ้ะแน็กลอง
โอ
กินเลยนะคะ
้
แล้วก็พกเอาไว้เก็บในกระเป๋าแล้วถ้าหมดก็ไปหาซื้อได้ตามร้านยาทั่วไป
โอ้
นี่ค่ะเก็บค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ง่ายๆหนูมีของดีให้พี่ไก่ขนาดนี้คืนนี้จะมีอะไรให้หนูไหมจ๊ะ
โอ้
ยังไง
ตอนนี้รู้สึกดี เดี๋ยวคืนนี้ จะจัดให้
ได้เป็นอะไร
ดาไม่เป็นอะไร
แล้วโอเคไหม
ดา ยิ่งกว่า โอเค
มามีว่าเรากินต่อดีกว่าลูก
กินยาอะไร ทำไม จึงเป็นอย่างนี้
เสมหะหายทันทีเพราะเรากินอะไร
เรากิน น้ำเลย
อ้าวเด็กๆสรุปว่าสปาเกตตี้มีดาหรือว่าของยายอันไหนอร่อยกว่ากัน
ของมัมมี่
เฮ้
ของมัมมี่
ย ว้าว
ของมัมมี่
สุดยอดเลย
เยี่ยมโอเคกิน เอานึกว่าไส้กรอกนึกว่าไส้กรอกนึกว่าไส้กรอก
ได้เหรอ
5 6 7 8 9 10 11 12 12ใครต่อไนล่า1 2 3 4 5 6 7 8 8 8เอเด
แปด ข้างล่างแล้วเด่นขึ้นมา
เดี๋ยวแน็กหาย1 2 3 1 2 3 4 5 5 เกือบ6แล้วเกือบ6
สุดยอดเลยอ่ะสุดยอดอ่ะ
เอา